หากพวกคุณช่วย พวกคุณก็จะออกจากที่นี่ได้ง่าย
เนนช่วยด้วย
เธอควรพูดว่ามันต้องตายดิ ไม่ใช่เรา มันต้องเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรอ
เธอเพียงรักตัวเอง เกินกว่าจะยอมรับว่า ไม่เหลือที่รักใดให้เธอได้พักพิง
ที่ช่างเปราะบาง อ่อนไหว
หนูมาที่นี่กับก้าทุกวันเลยลมมันเย็นสบายดีเนาะแม่เคยมาไหม
มึงเที่ยวมึงฝึกทุกวัน มึงซ้อมทุกวัน แล้วมึงจะประสบความสำเร็จ ฮะ จะมีสักกี่คนวะที่ทำแบบนั้นได้
ข้าน่ะมันเทพ เองอะมันกากเว้ย
ถ้าฉันมีเงินฉันจะพาแม่ไปประเทศจีน
ถ้าพวกมึงสองคนอยากทำอ่ะ พวกมึงก็ไปทำกันเองดิ
มึงจะลนเฮียแล้วหนาวะลงมีเฮียนี่ไง มีรถเฮียนี่ไง เดี๋ยวกูเอาไปขายมึงเข้าใจป่ะ
เราตัดสินใจแล้วนะว่าเราจะไปเรียนที่เชียงใหม่ ถ้าเราไปอยู่ที่นู่น เมฆจะคอยดูแลเราปะ
โดนกู
หนูชื่ออะไร
แก้วค่ะ
เราชื่อเพลินนะ
เจ็บ
ตอนนี้แกเป็นผีเสื้อหมดแล้วครับ
กูบอกให้มึงหนีไป
มึงมันไม่รู้เหี้ยอะไรเลยบาส
ไอหมาบ้าเฮ้ยท้องของมึงเนี่ย
มีโอกาสจะได้เจอพี่ไหม
มึงเจอกูแน่เนี่ยโลก
กูกลับแล้วว่ามึงต้องอยู่ที่นี่
คุณเห็นทางออกแล้วใช่ไหม
แต่อย่างน้อยก็ได้ทำอะไรที่อยากทำแบบมึง
มีแต่กูอะที่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
ก็อย่างตอนม.1 อะที่เรามาวาดรูปที่นี่ด้วยกันครั้งแรก แล้วก็โดนจับได้
ยังไงเราก็ลองเก็บไปคิดดูนะ เผื่อมันจะช่วยให้ดีขึ้น
เราไม่เคยยินดีเลยที่แกเกิดมา
โอ้ขอบคุณนะ
ความรักของหนูอ่ะ มันจะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ทำไมตัวเปียกแบบเนี้ย
ก็ แล้ววิ่งฝ่าฝนมาหาได้ไง
ทำไมอ่ะ เรียนหนักหรอ
ลูกแม่คนนี้ก็ต้องผ่านจุดนี้ไปได้อยู่ดีแหละครับ
เอากันนั่งเฟิร์เลย
美しい花が見れるんですよ。
ขอบคุณครับพระ
เราชอบดอกไม้เพราะป่ายเลยนะ โดยเฉพาะทิวลิป
ดอกหีดอกแตกเต็มไปหมด
ดอกนี่
เขาลองเคิร์ฟแบบมึงเนี่ย เฮ้ยจะหยุดซอยให้สัตว์เดี๋ยวแม่งมีพิรุธ
ไม่ต้องเสือกไอ้สัตว์
อย่างน้อยมึงบอกกูก่อนอะกูจะได้ไม่ต้องเอาใจลงไปเล่นไงเฮียมึงแม่งเห็นแก่ตัวสัตว์อะ
ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้สถิตอยู่บนสรวงสวรรค์ ข้าพระองค์ผู้เป็นลูกแกะที่หลงทาง
ออมกอดเอวเหมือนพอเลงเจ้าหน่อยดิ
เจอแน่ โดนดัดสันดานแน่ เตรียมเซอร์ไพรส์ได้เลยนะ รับรองจำไปจนวันตาย พูดเลย
วันเวลาที่ล่วงเลยไปวันที่ใจต้องชินและชา พายุยังวนเวียนกระหน่ำเข้ามา วันเวลาที่ต้องเป็นไปวันที่ใจนั้นเริ่มจะล้า ที่ยังคงย้ำซ้ำเติมเราอยู่ทุกครา ช่วงเวลาที่แสนหนาว ต้องปวดร้าวเธอนั้นยังมีฉัน ไม่อ้างว้างถ้าเราอยู่ข้างกัน จำเอาไว้ในวันเวลาที่เธออ่อนล้า เรานั้นยังมีกัน บนทางเดินที่ยังยาวไกลเพียงแค่เดินข้ามไปด้วยกัน วันเวลาที่ต้องเหน็ดเหนื่อยเหมือนกัน ความจริงชีวิตที่เป็นไปเพียงแค่ใจของเราเท่านั้น ให้รู้ไว้ว่าฉันขอแค่อย่าเพิ่งท้อ ช่วงเวลา ที่แสนเหน็บหนาว ต้องปวดร้าวเธอนั้นยังมีฉัน ไม่อ้างว้างถ้าเราอยู่ข้างกัน จำเอาไว้ในวันเวลาที่เธออ่อนล้า เรานั้นยังมีกัน
มีเยอะเลย
ขอให้ขี้แล้วแสบตูดแสบดา
เข้าไปแบบนี้เลย
แม่ไง
ไม่ว่าเขาตรงแล้ว
มันเหี้ยอะไรเหี้ยมันทำพอร์ตใหม่หมดเลยไง
ชีวิตที่เติบโตขึ้นได้เรียนรู้ที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆในชีวิตแล้วก็เขานั้นสามารถใช้ชีวิตเป็นเด็กแล้วก็มีความสุขจาก
ช่วงเวลา ที่แสนหนาว ต้องปวดร้าวอย่าหวั่นไหว อีกมากมายที่เเรานั้นข้ามไป จำเอาไว้ในวันเวลาที่เธออ่อนล้า และอยู่ในช่วงเวลา แสนเหน็บหนาว ต้องปวดร้าวยังมีเธอและฉัน ไม่อ้างว้างถ้าเราอยู่ข้างกัน จำเอาไว้ในวันเวลาที่เธออ่อนล้า เรานั้นยังมีกัน เรานั้นยังมีกัน กันและกัน